สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่กันเป็นประจำนะกับเจ๊ดำพรีวิวยูโร 2024 นั่นเองนะจ๊ะ ก็จะมาพูดคุยเมาส์มอยเกร็ดสถิติก่อนเกมนะ ความน่าจะเป็นรวมไปถึงตัวผู้เล่นที่เข้าไปลงสนาม แล้วก็ฟันธงลงสกอร์กันแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ ในช่วงยูโร 2024 ที่เยอรมันเป็นเจ้าภาพนั่นเองเดินทางมาถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายเรียบร้อยนะพวกแกนะ เราก็ยังคงเชียร์ยูโร เชียร์ยูโร ดูแล้วคลิปนี้ดี กดไลค์กดแชร์บอกเพื่อนนะคะนะคะอีหอยหลอดทุกคนนะเอาฝากด้วย ติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้ของเจ๊ดำเลย ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะ เอาก่อนจะไปเข้าสู่เนื้อหานะ วันนี้มีสปอนเซอร์เว้ย ฝากไว้ด้วยนะ วันนี้เจ๊มีกิจกรรมสนุกสนุกมาแนะนำให้พวกแกได้ร่วมสนุกกันนั่นเองนะ ก็ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น community สำหรับคอบอลนะจ๊ะ Freedom Fantasy Football นั่นเองพวกแก ตอนนี้อยู่บนแอปพลิเคชัน Freedom World นั่นเองนะ ให้คอบอลอย่างพวกเราเนี่ยได้มารวมกลุ่มกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเมาส์มอยซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้ได้เลยเกี่ยวกับทีมรักทีมที่เชียร์หรือเรื่องราวในยูโร 2024 นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เขามีแคมเปญพิเศษนะพวกแกนะ มาร่วมสนุกทายผลบอลยูโรว่าเฮ้ยปีนี้ใครทายถูกและได้คะแนนมากที่สุด 3 อันดับแรกใน Leaderboard เนี่ยนะเขามีแจกของรางวัลลิขสิทธิ์แท้จากทีมแชมป์ด้วยนะทั้งเสื้อลูกฟุตบอลถุงเท้านอกจากนี้ยังสามารถสะสมแต้ม FDS ที่จะได้จากทุกแมตช์ที่ทายผลถูกนั่นเองนะจ๊ะสามารถนำเอาแต้มนะไปแลกของรางวัลอื่นได้เพียบเลยก็จะเป็นพวก gadget voucher นะไปจนถึงรถไฟฟ้าอย่างเทสลาเลยนะพวกแกนะ วิธีการเข้าร่วมสนุกวิเคราะห์ผลก็ง่ายๆนะ เริ่มต้นข้อแรกคือโหลดแอป Freedom World มาก่อนนะจ๊ะ ที่ลิงก์อยู่ในแคปชั่นแล้วก็ bio ด้านล่างนั่นเองนะ แล้วก็กดเข้าร่วม community Freedom Fantasy Football นั่นเองนะ ข้อที่ 2 คลิกไอคอนรูปลูกฟุตบอล Predict Now นั่นเองนะจ๊ะ แล้วข้อที่ 3 ก็ทำการวิเคราะห์ผลเลย 16 ทีมสุดท้ายไล่ไปถึงนัดชิงชนะเลิศเลยนะ ข้อที่ 4 เช็คคะแนนตัวเองได้ใน Leaderboard นะจ๊ะ คะแนนจะเปลี่ยนหลังจบทุกๆ แมตช์การแข่งขันนะ แล้วก็รอลุ้นรับรางวัลได้เลยนั่นเองนะ รีบๆมาร่วมสนุกกันหน่อยนะพวกแกนะ เพราะตอนนี้รอบ16ทีมสุดท้ายเตะไปแล้วแคมเปญก็เริ่มไปแล้ว ยิ่งร่วมสนุกเร็วเท่าไหร่โอกาสชนะโอกาสทายถูกก็ยิ่งมีมากขึ้นนะจ๊ะ ไปโหลดแอปพลิเคชันของ Freedom World ได้เลยนั่นเองนะจ๊ะ เอาอีกนิดนึงจะทำฝากไว้นิดเดียวเท่านั้นเองก็ฝากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันให้ดีๆด้วยนะ สนุกกันได้แต่ก็ต้องมีสติด้วยนั่นเองนะจ๊ะเอาฝากไว้ด้วย Freedom World เอาทีนี้เราไปเริ่มต้นกันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา <laughs> เสียเวลานะจ๊ะรอบ 16 ทีมสุดท้ายอีก 2 คู่วันนี้นำมาฝากกันในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายนนั่นเอง 5 ทุ่มตรงเวลาบ้านเราหรือว่า 23 นาฬิกานะจ๊ะเราไปกันที่เกลเซนเคียเชนนะสนามเหย้าของชาลเก้04นั่นเองนะจ๊ะทีมชาติอังกฤษนะสิงโตคำรามขวัญใจมหาชนจะดวลกับทัพสโลวาเกียนั่นเองนะพวกแกนะ โดยในรอบแบ่งกลุ่มในอังกฤษของกุนซือประตูใต้แกเรตเซาเกตเนี่ยเข้ารอบมาเป็นแชมป์กลุ่มนะพวกแกเสียไปแค่ประตูเดียวมีถึง 5 คะแนนแต่โดนด่าเละเทะยับเยินเพราะวิธีการเล่นรูปแบบการเล่นนี่โอ้โหนะยานอนหลับดีๆนี่เองนะ โดย 3 เกมในรอบแบ่งกลุ่มของอังกฤษเนี่ยนะจ๊ะพวกเขาออกสตาร์ทด้วยการเสมอทีมที่เมาก่อนลงสนามอย่างเซอร์เบีย <laughs> เซอร์เบียไป 1-0 จากลูกโหม่งของเฮจูดเบลลิงแฮมเนี่ยนะจ๊ะก่อนจะเสมอกับประเทศที่เห็นมาแต่ไกลอย่างเดนมาร์กได้ 1-1 นะก็เป็นประตูของแฮร์รี่เดอะเฮอริเคนก่อนจะโดนมอร์เทนฮิวมันยิงประตูไกลสุดสวยนะก็แบ่งแต้มกันไปและนัดสุดท้ายอังกฤษก็เสมอกับสโลวีเนียไปแบบไข่ไม่แตก 0-0 เก็บ 5 แต้มเข้ารอบมาเป็นแชมป์กลุ่มนั่นเองนะขยับไปดูสโลวาเกียกันบ้างแล้วกันนะพวกเขาเข้ารอบมาอยู่ตรงนี้เนี่ย3นัดในรอบแบ่งกลุ่มชนะเสมอแล้วก็แพ้ครบรสชาติเลยนะจ๊ะนัดแรกออกซองพลิกล็อกถล่มโลกเลยนะเอาชนะปีศาจแดงของยุโรปอย่างเบลเยียมไป 1-0 นะก่อนจะแพ้ยูเครน 1-2 แบบงงๆและนัดสุดท้ายก็เสมอโรมาเนีย 1-1 แบบมึนๆก็เข้ารอบมาแบบมึนๆงงๆอะไรแบบนี้สำหรับสโลวาเกียนะซึ่งถ้าไปดู head to head เนี่ยคู่นี้จะนำไปค้นมาในประวัติศาสตร์ตั้งแต่สโลวาเกียแยกประเทศมาเนี่ยนะเจอกับอังกฤษเนี่ยทั้งหมด 6 เกมนะจ๊ะพวกเขายังไม่เคยชนะอังกฤษได้เลยพวกแกเสมอได้ 1 เกมนะจ๊ะแล้วก็แพ้ไปถึง 5 นัดนะโดย 1 เกมที่พวกเขาเสมออังกฤษได้ก็ต้องย้อนไปในปี 2016 ตอนนั้นเสมอกัน 0-0 นะส่วน 2 นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยอังกฤษเอาชนะได้ทั้ง 2 เกมเลยนัดแรกบุกชนะที่สโลวาเกีย 1-0 ก่อนจะกลับมาเล่นในบ้านเอาชนะไป 2-1 เรียกว่า 6 นัดไม่แพ้สโลวาเกียเลยจ้า ทีนี้เราไปดูอัปเดตข่าวคราวของ 2 ทีมนี้กันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมาที่สิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษของกุนซือประตูใต้แกเรธ เซาเกตนะล่าสุดก็ออกมายอมรับว่าอาจจะต้องจับเข่าจับขาจับแข้งคุยกับเฮ้ยจูดเบลลิงแฮมกองกลางทีมชาติอังกฤษของเรอัลมาดริดในวัยแค่ 20 ปีเนี่ยช่วงหลังนี่โดดเด่นขึ้นมาในฤดูกาลที่ย้ายจากดอร์ทมุนด์ไปเล่นกับมาดริดคว้าดับเบิลแชมป์คว้าผู้เล่นยอดเยี่ยมลาลีกาอาจจะทำให้อีโก้ความมั่นใจหรืออะไรแบบนี้มันฟูฟ่องเป็นยองใหญ่ได้เซาเกตบอกแล้วบอกเดี๋ยวต้องคุยหน่อยนะเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยผลงานก็น่าผิดหวังมิหนำซ้ำเริ่มแสดงอาการไม่น่ารักออกมาในสนามด้วยนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยนะมันมีช็อตที่ซูเปอร์สตาร์จากเรอัลมาดริดเนี่ยแสดงอาการหงุดหงิดให้เห็นนะแล้วก็ตะโกนด่าเพื่อนร่วมทีมบอกเฮ้ยมึงจ่ายบอลมาให้กูสิวะจับบอลก็ช้าจ่ายบอลสักทีสิวะอ่านปากกันนะเอาคนมาอ่านปากแล้วพูดประมาณนี้สำหรับจูดเบลลิงแฮมนั่นเองนะเดี๋ยวเซาเกตรับทราบเรื่องนี้แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะเขาบอกแบบนี้บอกว่าเกตว่าเกตรู้ดีนะเรื่องนี้เดี๋ยวเกตจะไปคุยกับน้องจูดเขาดีกว่านะดีกว่าจะปล่อยให้เรื่องนี้มันผ่านพ้นไปแล้วก็เป็นรอยร้าวรอยปริเล็กๆในแคมป์ของทีมชาติอังกฤษนะนั่นคือเกตเซาเกตรับทราบเรื่องของอีโก้ที่จูดพักหลังเริ่มจะรุนแรงขึ้นมาเอาง่ายถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็คือเริ่ม act แล้วประมาณนี้ซึ่งเจ๊ดำก็มองคล้ายๆนะว่า ถ้ามันมีอีโก้มันก็ดีตรงที่ว่ามันก็ทำให้ตัวเองมั่นใจขึ้นแต่ถ้ามันโอเวอร์ไปมันเลยจากอีโก้กลายเป็นอีแต๋วอีตุ๋ยอะไรมันจะหนักกว่าเดิมเพราะนั้นเนี่ยจูดต้องคุมอีโก้ตัวเองให้ดีเพื่อที่ว่าจะมั่นใจในตัวเองแต่ไม่มั่นใจจนเหลิงจน act และแสดงออกมาไม่น่ารักแบบนี้นั่นเองอ้าวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายแล้วจูดเบลลิงแฮมกับทัวร์นาเมนต์นี้ยูโร 2024 จะสมหวังกับอังกฤษหรือเปล่านะจ๊ะพวกแกว่าไงจูดเป็นเหมือนที่นักข่าวเขาถามเซาเกตแบบนี้หรือเปล่าลองคอมเมนต์บอกกันได้นะอ้าวข่าวที่ไม่ค่อยสู้ดีผ่านไปมาถึงข่าวดีกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะล่าสุดนะแบ็คขวาจากสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอย่างคีแรนทริปเปียเนี่ยนะในวัย 33 ปีที่มีอาการบาดเจ็บที่น่องเนี่ยนะก็กลับมาลงซ้อมและน่าจะฟิตทันออกสตาร์ทเป็นแบ็กซ้ายให้กับทีมชาติอังกฤษในค่ำคืนนี้ 5 ทุ่มที่จะดวลกับสโลวาเกียในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยนะจ๊ะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยนะแบ็กซ้ายของอังกฤษมีแค่คนเดียวนะที่เรียกมาซึ่งไม่ใช่พ่อใครนะนั่นคือลุคเดอะเซเลนเดอร์ผอมเพรียวชอนะจ๊ะแต่อีลุคชอมันก็ไม่ฟิตไงก็ต้องโยกทริปเปียมาเล่นและทริปเปียเองก็มีการเจ็บน่องแล้วก็ไม่สามารถลงซ้อมได้จนถึงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเริ่มจะจ็อกกิ้งเริ่มจะวิ่งเหยาะและเริ่มจะ training session ร่วมกับเพื่อนๆได้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะลงเล่นเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงได้ทันเวลาเพราะก่อนหน้านี้ก็เล็งไปที่เอสลีคองซ่านะเลมิโจโกเมสจะต้องโยกมาเล่นแบ็กซ้ายแต่ถ้าเป็นแบบนี้แล้วอาจจะเป็นโอกาสของทริปเปียต่อเนื่องในส่วนลุคชอละไว้ในฐานที่เข้าใจอันนี้ลูกรักของเซาเกตเขาประตูใต้เขาชอบแนวนี้ เอ้าไปดูกันที่ฮอตช็อตอลันเชียร์แขก <laughs> อลันเชียเรอร์กันบ้างอดีตตำนานศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแต่จะล่าสุดก็ออกมาเรียกร้องให้กุนซือประตูใต้เพื่อนรักของเขาเนี่ยนะที่เคยเล่นยูโร 96 ด้วยกันรวมไปถึงฟรองก์ 98 เนี่ยนะแกเรธเซาเกตเนี่ยใส่ 3 ตัวสำรองที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้รับโอกาสเลยอย่างโคเดอะหนาวเนพาเมอร์คอบบี้เดอะของใหม่เมนูแล้วก็อันโทนี่เดอะโรสซิ่งกอร์ดอนเนี่ยลงสนามเป็นตัวจริงได้แล้วนะโดยอลันเชียเรอร์ให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่า เกตเพื่อนรักนะนายส่งเมนูลงสนามเถอะวะนะตัวสำรองตัวอื่นอะส่งลงเถอะบางทีนายส่งตัวสำรองลงไปช้าเกินนะ3คนที่ลงไปเนี่ยนะไม่ว่าจะน้องหนาวเนี่ยพาเมอร์นะน้องของใหม่เมนูน้องรถซิ่งนะอย่างกอร์ดอนเนี่ย3คนนี้ส่งผลต่อเกมมากๆเลยสร้าง Impact Challenger Thunderdome มากๆเลยการเคลื่อนที่การจับบอลการออกบอลยอดเยี่ยมมากๆนะเพราะนั้นเนี่ยการประสานงานแบบนี้กับตัวสำรอง3คนนี้เราไม่เห็นเลยในช่วง 2-3 เกมก่อนหน้านี้เพราะนั้นเนี่ยนะไม่ต้องสงสัยเลยเกตเพื่อนรักเองเปลี่ยนแปลงเถอะวะปีก2ข้างเนี่ยนะใช้ไปเลยนะโคพาเมอร์นะกับอันโทนี่กอร์ดอนตรงกลางใส่เมนูลงไปเลยเพื่อนเดี๋ยวรอดูว่าเกรตเซาเกตจะเชื่อเพื่อนอย่างอลันเชียร์แขก <laughs> อลันเชียเรอร์หรือเปล่านะจ๊ะอ้าวทีนี้เราข้ามไปดูที่สโลวาเกียของมิลานซาคริเนียกันหน่อยแล้วกันเซนเตอร์แบ็กจากปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยแล้วก็ออกมาชี้เลยบอกโอ้โหอังกฤษกดดันนะเนี่ยเข้ารอบมาแบบ ตุปัตตุเปฟอร์มไม่ดีแบบนี้กดดันเดี๋ยวรอดูสโลวาเกียของ I เนี่ยนะจะพลิกล็อกให้ you ดูเลยนั่นเองนะจ๊ะโดยสโลวาเกียเนี่ยเข้ารอบมาเนี่ยนะเป็นอันดับ3ในกลุ่ม E นะก็มี4คะแนนเท่ากันหมดแต่สุดท้ายก็เข้ารอบมาเป็นอันดับ3ที่ดีที่สุด4กลุ่มจาก6ทีมนั่นเองนะจ๊ะก็ผ่านเข้ามาตรงนี้มาเจออังกฤษนะโดยสครีเนี่ยให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนี้ไว้แบบนี้นะโอ้พี่เนี่ยบอกเลยนะอังกฤษเนี่ยแม่งกดดันพี่นี่คือข้อได้เปรียบของสโลวาเกียพี่รู้เปล่าเพราะก่อนหน้านี้โอ้โหใครๆก็มองอังกฤษเป็นเต็งเนี่ยพี่เข้าทัวร์นาเมนต์มาทุกคนมองอังกฤษเป็นแชมป์โอ้นักเตะดังๆนักเตะดีๆเยอะแยะไปหมดเลยแต่สุดท้ายพวกเขาก็ยังทำได้ไม่ดีพอเวลาลงเล่นเป็นทีมนะเพราะนั้นนะเนียบอกนะพี่นะเจอแน่เกียร์ของเนียสโลวาเกียของเนียเนี่ยจะพลิกล็อกได้นะโอ้โหตอนก่อนจะทำมาได้รอบคัดเลือกรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยนะแล้วหวังเลยรอบ16ทีมเนี่ยนะเราจะเอาชนะอังกฤษให้ได้นะเพราะนั้นนี่เป็นโอกาสสำคัญของสโลวาเกียเลยนักเตะทุกคนเนี่ยนะต้องทุ่มเทและเราอยากจะทำให้ได้นั่นคือการเอาชนะอังกฤษเดี๋ยวรอดูนะว่าสุดท้ายจะเป็นเหมือนมิลานสคริเนียเขาว่าหรือเปล่านะจ๊ะทีนี้เราไปดูเกรดสถิติของคู่นี้กันหน่อยก่อนเกม5ทุ่มคืนนี้ที่จะลงสนามที่เกลเซนเคียเชนนะจ๊ะ6นัดหลังสุดที่เจอกันเหมือนที่เจ๊ดำบอกนะอังกฤษชนะสโลวาเกียได้ถึง5เกมแล้วก็เสมอ1ไม่แพ้เลยนะอังกฤษเนี่ยนะ3นัดก่อนหน้านี้ที่เจอสโลวาเกียในบ้านของอังกฤษเนี่ยนะมีประตูเกิดขึ้นรวมกันเนี่ย 2.5 ประตูขึ้นไปนะจ๊ะแต่นั่นคือในบ้านอังกฤษนะเอาเพิ่มเติมให้อีกเกรดหนึ่งแล้วกันอังกฤษเจอกับสโลวาเกีย3นัดหลังสุดในทุกรายการที่บ้านของตัวเองเนี่ยอังกฤษยิงได้อย่างน้อย2ลูกนะแต่อันนี้มันแข่งสนามกลางที่เยอรมันนะเซ ทีนี้เราไปดูตัวผู้เล่นที่คาดจะลงสนามกันหน่อยก็แล้วกันพวกแกเอามาจาก whoscore.com นะจ๊ะอังกฤษของพี่ประตูใต้แกเรตเซาเกตนะ 4-2-3-1 นะจ๊ะผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกซูซูกิ <laughs> พิกฟอร์ด4แนวรับนะจ๊ะคายวอลเกอร์นะไอคอนหินจอห์นสโตนนะจ๊ะมาร์คเกฮีแล้วก็คีรันทิปเปียคู่มิดฟิลด์วันนี้จะเป็นโอกาสของเดคลันน้องข้าวไรซ์จับคู่กับคอบบี้เดอะของใหม่เมนูเชื่อว่าจะเป็นคู่นี้นะ3แนวรุกนะจ๊ะเดอะพ่อบ้านใจกล้านะกลับมาจากเฝ้าเมียคลอดลูกเรียบร้อยฟิลโฟเดนทางซ้ายนะทางขวาเป็นบุคาโยไคลเมกาซาก้าสตาร์บอยจากไอ้ผู้ใหญ่แฟนเปียงอาร์เซนอลและมิดฟิลด์ตัวรุกก็ยังคงเป็นเฮจูดเบลลิงแฮมเดอะอีโก้นั่นเองนะจ๊ะโดยข้างบนเนี่ยก็หน้าตัวเป้าเป็นแฮร์รี่เดอะเฮอริเคนกัปตันทีมขยับไปดูลูกทีมของฟรานเชสโกคาโซนากันบ้างแล้วกันนะจ๊ะสโลวาเกีย 4-3-3 นะวันนี้ผู้รักษาประตูใช้ทางของมาตินดูบราฟกาจากนิวคาสเซิลจ้ะแนวรับ4คนนะทางขวานะปีเตอร์เพคาริกนะจ๊ะทางซ้ายเป็นดาวิดฮันโคและคู่เซนเตอร์แบ็กแข็งปึกเลยเดนิสวาฟโรกับมิลานสคริเนีย3มิดฟิลด์นะมียูไรคุชกานะจ๊ะสตานิสลาฟโดบอตกาแล้วก็องเดรดูดาและ3กองหน้านะลูคัสฮารัสลินนะจ๊ะดาวิดสเตรเลชนะจ๊ะแล้วก็อีกคนเป็นดาวยิงประจำทีมทัวร์นาเมนต์นี้เลยอีวานชรานส์นั่นเองนะโดยความน่าจะเป็นเกมนี้เจ๊ดำก็มองว่าอังกฤษก็คงไม่ได้เปลี่ยนวิธีการเล่นนะก็คงเล่นเหมือนเดิมรับแล้วรอให้มันเหนียวแน่นค่อยๆบุกค่อยๆโต้ไปแล้วโอกาสจะชนะสโลวาเกียเจ๊ดำมองว่าพวกเขาดูดีกว่าเล็กๆนะถ้าให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็60-40 แต่เจ๊ดำมองว่าอังกฤษเนี่ยไม่น่ายิงใครขาดก็ถ้าชนะก็ออกเบียดๆเลยอีกมุมหนึ่งเจ๊ดำมองว่าสโลวาเกียมีดีพอที่จะยันอังกฤษไว้อยู่เผลอๆนะเล่นโต้กลับดีๆใส่อังกฤษเนี่ยก็มีโอกาสจะยิงประตูอังกฤษได้เหมือนกันแต่ดูแล้วภาพรวมอังกฤษก็ยังคงดูดีกว่าในความคิดเจ๊ดำถ้ากุนซือประตูใต้แกเรตเซาเกตมันไม่ดื้อรั้นจนเกินไปนักนะเกมนี้อังกฤษน่าจะผ่านสโลวาเกียได้แต่บอกเลยนะไม่ใช่งานง่ายหืดขึ้นคอแน่นอนนะจ๊ะสกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะจ๊ะอังกฤษเฉือนสโลวาเกีย1-0อ้าวนั่นคือคู่5ทุ่มตรงขยับไปดูอีก1คู่นะจ๊ะในรอบ16ทีมสุดท้ายนะตี 2นะไปกันที่สนามของ FC โคโลนนั่นเองนะจ๊ะสเปนนะเอสปาญญากระทิงดุนะจ๊ะดวลกับทีมที่หนวกหูที่สุดในโลกอย่างจอร์เจียนะจ๊ะโดยในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยสเปนของหลุยส์เดลาฟวนเต้ฟอร์มโคตรดีว่าแกเก็บ9แต้มเต็มจากการชนะ3นัดรวดนะถล่มโครเอเชีย 3-0 เฉือนอิตาลี 1-0 แล้วก็ปิดท้ายด้วยการเอาชนะแอลเบเนีย 1-0 นั่นเองนะจ๊ะส่วนจอร์เจียเนี่ยนะก็เข้ารอบมาแบบรอดตายเหมือนควายขวิดนะสุดท้ายนี่พลิกนรกเลยนะจ๊ะ3นัดในรอบแบ่งกลุ่มพวกเขาแพ้ตุรกี 1-3 ก่อนจะเสมอเช็คได้ 1-1 และปิดท้ายด้วยการเอาชนะโปรตุเกสแบบล็อกถล่มเลย 2-0 ก็พลิกเข้ารอบมาตรงนี้นั่นเองนะทีนี้เราไปดู head to head ของคู่นี้กันหน่อยกันแล้วกันนะพวกแกนะในประวัติศาสตร์พวกเขาเจอมาแค่7เกมนะจ๊ะและเป็นสเปนเอาชนะไป6นัดแพ้จอร์เจียแค่เกมเดียวนะแต่ถ้าเราดูภาพรวมจริงๆเนี่ยนะจอร์เจียชนะสเปนได้ล่าสุดเนี่ยนัดอุ่นเครื่องเมื่อปี 2016 ตอนนั้นเนี่ยบุกชนะสเปนได้ 1-0 หลังจากนั้นอีก4เกมพวกเขาแพ้สเปนรวดเลยรวมไปถึงการคัดเลือกเข้ามาสู่ยูโร 2024 ที่อยู่กรุ๊ปเดียวกันด้วยเนี่ย2เกมเนี่ยนะสเปนบุกชนะจอร์เจีย 7-1 ก่อนจะกลับมาเล่นในบ้านเอาชนะจอร์เจียได้อีก 3-1 นั่นแปลว่า 2 เกมที่เคยเจอกันก่อนหน้านี้ สเปนยิงจอร์เจียไป 10 ประตูและเสียแค่ 2 ลูกนะอ้าวนั่นก็คือสถิติการลงสนามของทั้งสองฝั่งนะจ๊ะทีนี้เราไปดูอัปเดตข่าวคราวกันหน่อยก็แล้วกันนะไปกันที่สเปนของหลุยส์เดลาฟูเอนเต้ก่อนก็แล้วกันนะกุนซือคนเก่งที่ออกจะ no name ไปสักนิดนึงในสายตาชาวโลกแต่กับทีมชาติสเปนเนี่ยเขาคุมเยาวชนมาตั้งแต่ U19 U21 ปรีโอลิมปิกจนมาถึงทีมชุดใหญ่เนี่ยอยู่กับสหพันธ์ฟุตบอลสเปนมาเป็น 10 ปีเลยนะแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในรอบแบ่งกลุ่มนะจ๊ะเดินทางมาถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายตรงนี้เนี่ยนะสื่อเองแฟนๆเองก็คาดหวังให้สเปนไปให้ไกลถึงแชมป์เลยแล้วก็ยกตัวอย่างไปเทียบกับปี 2008 ของหลุยส์อาราโกนเยสที่สเปนคว้ายูโรได้ก่อนจะปี 2012 เป็นทางด้านของบิเซนเต้เดลบอสเก้ก็พาสเปนคว้าแชมป์ได้อีกถือเป็น 2 สมัยติดเลยนั่นเองนะเดลาฟูเอนเต้ก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่ขอร้องนะน้องๆเพื่อนๆทุกคนอย่าได้เอาสเปนชุดของเขาในปี 2024 ไปเทียบกับชุดแชมป์แบบนั้นเพราะว่ายังมีเรื่องให้ต้องพัฒนายังมีเรื่องให้ต้องปรับปรุงกันอีกเยอะแยะเลยนั่นเองนะโดยเดลาฟูเอนเต้ให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าโอ้พี่เต้บอกเลยนะหนทางยาวไกลพี่จ๋าไอการที่จะไปไล่ตามทีมชาติชุดที่พวกพี่ๆสื่อพูดถึงเนี่ยปี 2008 2012อย่างเงี้ยนั่นมันชุดแชมป์ยูโรนะพี่นะเพราะนั้นเต้มองว่าตอนนี้เราต้องพัฒนาในทุกแง่มุมเลยเกมรุกเกมรับการออกบอลการเคลื่อนที่การจบสกอร์การป้องกันประตูทุกด้านเลยถ้าพูดแบบนี้ไปหลายคนจะมองเฮ้ยเต้มองโลกในแง่ร้ายไปหรือเปล่าเพราะสเปนก็ฟอร์มดีแต่เอางี้เต้บอกง่ายๆว่าเราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเป้าหมายของเราคือเล่นให้ดีซ้อมให้ดีในวันต่อวันนะข่าวดีคืออะไรรู้ไหมมันยังมีพื้นที่ให้เราได้ยกระดับทีมตัวเองอีกเยอะเลยบางทีเนี่ยเราอาจจะยกระดับตัวเองพัฒนาตัวเองแบบไม่มีที่สิ้นสุดไม่มี limit เลยนะเพราะนั้นเนี่ยอยากให้มองเรื่องนี้ในแง่บวกอย่าไปมองในแง่ลบเพราะเรายังห่างไกลจากทีมชุดนั้นอยู่เอาตามนี้แต่ก็ไม่แปลกที่แฟนๆหรือสื่อเขาจะคาดหวังก็เล่นรอบแบ่งกลุ่มเนี่ย3นัดพวกเก็บ9แต้มเต็มใครไม่หวังก็บ้าแล้วไหมเอาไปดูกุนซือคนเก่งของจอร์เจียอย่างวิลลี่ซายอกันบ้างนะจ๊ะอดีตตำนานกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสนะเจ้าตัวออกมาบอกว่าสเปนเนี่ยนะเตรียมรับมือจอร์เจียให้ดีก็แล้วกันพวกเขาจะไม่เปลี่ยนสไตล์เพื่อเล่นเกมรับรอรับมือสเปนแน่นอนจะเล่นเหมือนเดิมจะบุกใส่สเปนแน่นอนไม่ต้องห่วงนะโดยซายอให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่า ยอบอกกันนะพี่นะเวลาเราเป็นจอร์เจียเนี่ยนะเราเป็นรองถูกไหมเจอกับสเปนเจอโปรตุเกสทีมใหญ่ทั้งนั้นนะพี่นะเราก็ต้องคิดว่าเอ๊ะเราจะเล่นเกมรับดีไหมวะแต่สุดท้ายต่อให้เล่นเกมรับเจอทีมใหญ่เราก็พังอยู่ดีเพราะนั้นไม่เราจะไม่เล่นเกมรับเราจะเล่นให้โลกนี้ได้เห็นว่าจอร์เจียเป็นยังไงเราไม่ได้เก่งแค่เกมรับนะตอนเจอโปรตุเกสเนี่ยเราก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะเราพยายามจะทำแบบนั้นให้ได้อีกครั้งกับการเจอกับสเปนเราจะไปบอกนักเตะว่าเฮ้ยเข้ารอบน็อกเอาท์แล้วเนี่ยนะไม่ต้องเล่นเหมือนเดิมมันทำไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยนะการเล่นเกมรับก็สำคัญการมีวินัยในเกมก็สำคัญแต่เราจะเล่นเหมือนเดิมเราจะไม่เปลี่ยนแปลงเราจะเล่นไปตามความรู้สึกของเราโอ้โหให้สัมภาษณ์แบบนี้โอ้นักเตะจอร์เจียนี่ใจฟูเลยนะเอารอดูว่าจะต้านทานสเปนได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับจอร์เจียของวิลลี่ซายอนนะจ๊ะเอาไปดูเกร็ดก่อนเกมคู่นี้กันหน่อยนะพวกแกนะเอาเรื่องของสเปนกับจอร์เจียเนี่ยมันก็จะเป็นเกร็ดฝั่งสเปนซะเยอะนะจ๊ะล่าสุดเนี่ย3นัดที่เจอจอร์เจียทุกรายการสเปนยิงได้อย่างน้อย3ลูกทุกนัดนะจ๊ะและอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้7นัดที่เจอกันเนี่ยสเปนกดจอร์เจียได้ถึง6เกมเลยนะ4นัดหลังสุดที่เจอกับจอร์เจียทุกรายการเนี่ยนะสเปนกับจอร์เจียเนี่ยมีประตูรวมกันเกิดขึ้นมากกว่า 2.5 ลูก นั่นแปลว่าคู่นี้เจอกัน 0-0 เนี่ยตัดทิ้งเลยยิงกันยับแน่นอนนะจ๊ะ ไปดู 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะพวกแกนะ เอามาจากเว็บไซต์ whoscore.com เหมือนเดิมนะจ๊ะ สเปนของหลุยส์เดลาฟวนเต้นะ 4-3-3 ผู้รักษาประตูยังคงเป็นอูไนซิมอนนะจ๊ะนะครับ4คนนะดานี่กาบาคาวนะจ๊ะโรบินเลนน็อกมังนะแล้วก็อามาริกลาป็อกรวมไปถึงมาร์คกูกูเรย่ามาขอโทษเพื่อนหรือว่ากาเลสปูโยเท้าซ้ายนะจ๊ะ3กองกลางนะโรดรีนะฟาเบียนรุยส์แล้วก็เปดรีเดอะขอบตาดำ3ตัวรุกนะจ๊ะนิโก้วิลเลียมทางซ้ายทางขวาเป็นลามีนยามาลนะจ๊ะและกองหน้าตัวเป้ากัปตันทีมอาบาโรโมราตาข้ามไปดูจอร์เจียของวิลิซายอกันบ้าง 3-5-2 นะจ๊ะผู้รักษาประตูนะจอร์จี้มามาดัชวิลลี่นะจ๊ะนะครับ3คนนะมีจอร์จี้เกวเลเซียนี่กูรามคาเชียแล้วก็ลูก้าโลโชชวิลลี่นะจ๊ะวิงแบ็คขวาเป็นโอตากากาบาเซ่ฝั่งซ้ายใช้ลาชาดิวาลีตรงกลาง3คนนี่โอ้โหพลังงานล้วนๆเลยนะจ๊ะจอร์จี้โคโชรัชวิลลี่โอตาคิเตชวิลลี่แล้วก็จอร์จี้ชักเวทัสเซ่นะโดย2กองหน้านะจ๊ะเป็นดาราซันโวประจำทีมอย่างจอชมิคาลตัสเซ่นะจับคู่กับควิชาควารัสเคเลียโดยความน่าจะเป็นของเกมนี้จะดำมองว่าสเปนเหนือกว่าชัดเจนนะแล้วในรอบคัดเลือกเนี่ยดวลกันมา2เกมสเปนพวกกดจอร์เจียไป10ลูกเนี่ยมันแปลว่าเขาเจอจอร์เจียเมื่อไหร่เนี่ยยิงเป็นขนมกรุบเลยแต่ในทัวร์นาเมนต์แบบนี้จะดำมองว่าจอร์เจียก็ใส่หนักใส่เต็มนี่คือรอบ16ทีมสุดท้ายบอลนัดเดียวจอร์เจียใส่ทุกอย่างที่ตัวเองมีลงไปและถ้าพวกเขาเล่นเหมือนเกมที่เจอโปรตุเกสได้เนี่ยสเปนก็น่าจะเจาะพวกเขาได้ยากเหมือนกันแต่จะดำมองว่ายังไงก็ไม่น่ารอดสเปนก็น่าจะดูดีและน่าจะชนะจอร์เจียได้ผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายไปจอร์เจียก็จะเป็นม้ามืดอีกหนึ่งตัวที่มาหยุดเส้นทางของตัวเองที่ตรงนี้นะแต่เชื่อว่าไม่แพ้กันขาดนะโดยสกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะจ๊ะสเปนเอาชนะจอร์เจียได้2-1อ่ะและนี่คือทั้งหมดของเจ๊ดำพรีวิวยูโร 2024 นั่นเองนะจ๊ะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเจ๊ดำด้านหน้าตรงนี้เลยนะอยู่หอยหลอดนะเป็นกำลังใจให้เจ๊ดำและทีมงานง่ายๆด้วยการกดไลค์กดแชร์กด follow กด subscribe เท่าที่จะกดได้ตามนี้ฝากด้วยนะอยู่หอยหลอดนะเอาย้ำกันอีกสักรอบนึงก็แล้วกันนะพวกแกนะกับแอปพลิเคชัน Freedom World ของเรานะจ๊ะวิธีการเข้าร่วมสนุกวิเคราะห์ผลก็ง่ายๆพวกแกไปโหลดแอป Freedom World นะจ๊ะก็ปักหมุดไว้ให้ในแคปชั่นแล้วก็ลิงก์ใน bio ด้านล่างนะแล้วก็กดเข้าร่วม Community Freedom Fantasy Football นะจ๊ะเสร็จแล้วก็คลิกที่ไอคอนรูปฟุตบอลนะแล้วก็ Predict Now เลยหลังจากนั้นก็ทำการวิเคราะห์ผลตั้งแต่รอบ16ทีมสุดท้ายไปยาวถึงนัดชิงชนะเลิศนะแล้วก็เช็คคะแนนตัวเองได้ใน Leaderboard นะจ๊ะโดยคะแนนจะเปลี่ยนหลังจบทุกๆแมตช์การแข่งขันนะแล้วก็รอลุ้นรับรางวัลได้เลยนะพวกแกนะรีบๆกันหน่อยก็แล้วกันตอนนี้รอบ16ทีมสุดท้ายเตะไปแล้วนี่วันที่2แล้วเพราะนั้นรีบๆมาร่วมสนุกกันยิ่งร่วมสนุกเร็วยิ่งมีโอกาสได้ลุ้นรับของรางวัลมากขึ้นนั่นเองนะจ๊ะอย่าลืมไปโหลดกันนะจ๊ะแอปพลิเคชันของเรานะที่ Freedom World นั่นเองฝากไว้ด้วยนะเอ้าตามเดิมนะจ๊ะเจอหน้าเจอตาเจอได้แบบนี้ก็อวยพรพวกแกมีความสุขมากๆแล้วกันในวันอาทิตย์วันพักผ่อนแบบนี้ดูฟุตบอลให้เต็มที่เป็นฟุตบอลที่สนุกสนานยูโร 2024 ของเรานั่นเองนะจ๊ะส่วนพรุ่งนี้วันจันทร์ก็ไปลุยชีวิตกันให้เต็มเหนียววันนี้ชาร์จแบตให้เต็มที่ขอพระเจ้าอวยพรพวกแกทุกคนนะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่กับเจ๊ดำพรีวิวยูโร 2024 ส่วนวันนี้ไปเว้ย